สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มะเขือยาวมัน ของน้องหนวดช่องเดโชสุกอินออกแล้ว น่ารักนะตะมุตะมิ โตมาได้ ตอนแรกไม่รู้เลยว่าต้นนี้เป็นมะเขือยาว ดูไม่ค่อยจะออกแยกไม่ค่อยจะออกสังเกต มะเขือเปราะมะเขือยาว พวกเนี้ย แยกไม่ค่อยออก นี่ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ มันหวานญี่ปุ่น ฟักทอง ที่เราเพาะจาก เมล็ดตอนนั้นปลูกไว้กิน ต้นอ่อนเอาไปผัด น้ำมันหอย อร่อยดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบกิน ที่กินขมเก่งๆอ่ะ ดูสิ จะปล่อยให้เลื้อยไปตรงไหนได้เนี่ย ไม่มีพื้นที่นะเนี่ย โอ้ อะ มีใคร เอ๊ะช่องนี้รู้ยังเนี่ย เห็นปะเห็นไหมว่าเป็นก้านที่เราตัดปักชำนะ ยอดของถั่วฝักยาว ที่เราตัดปักชำ ตัดกิ่งขึ้นมาแล้วจิ้มเลย ปรากฏว่าโตดีนะ ทีนี้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ย เราก็มารอลุ้นว่า เราปลูกแบบ ตัดปักชำเนี่ยเขาจะติดดอกออกผลให้เราเป็นยังไง บ้าง เพราะเป็นกิ่งเนี่ยยอดเนี่ยใช้ยอดอย่างเงี้ยเนี่ย ตัดอย่างเงี้ยตัดแล้วก็จิ้มลงดินเลย ตัดแล้วก็จิ้มลงดินเลย โตมาแข็งแรงดีนะเนี่ย ดูกิ่งก้านก็สิ เดี๋ยวหลบหน่อยสิ นี่ ถือว่าแข็งแรงดีนะ เป็นถั่วฝักยาวที่ใช้ยอดปักชำ ตอนแรกไม่รู้หรอกจิ้มไปไม่คิดว่ามันจะติด ปรากฏว่ามีรากเฉยเลย เขามีรากงอกออกมาเราก็ยังแปลกใจ เพิ่งจะรู้ว่า ถั่วฝักยาวเนี่ย ใช้กิ่งใช้เถาเขา ที่เลื้อยๆ เรียกอะไรอะกิ่งก้าน ตัดแล้วก็จิ้มลงดินติดด้วย ติดเฉยเลย นะ เพิ่งจะลงช่องนั้นหยกๆเราก็เอามาลงช่องนี้ต่อ มะนาวแป้นชฎาพร <laughs> เอาอีกแล้ว อัดเก็บไว้ก่อนจะปล่อยตอนไหนค่อยว่ากัน <laughs> มะนาวแป้นชฎาพรนะจ๊ะ เดี๋ยวรอก่อนนะพี่ฝนพี่กบ น่าอีกสักระยะหนึ่ง น่าจะติดผลออกมาให้ชื่นชมมั่ง รอลุ้น ว่ามะนาวแป้นชฎาพรจะเป็นยังไง <laughs> ส้มจี๊ดก็งาม เนี่ยส้มจี๊ด ตอนแรกตรงนี้เป็นต้นอะไรจำไม่ได้ รื้อแล้วก็เอาออก ไปซะ เอ๊ะน่าจะเป็น คะน้าเม็กซิโกหรือไงไม่รู้ รื้อออกเอาส้มจี๊ดลง ส้มจี๊ดเนี่ยต้องมีนะบ้านไหนที่แบบว่าปลูกมะนาวแล้ว มะนาว ออกไม่ทันกิน หรือไม่ติดผล เราก็ปลูกส้มจี๊ดเผื่อไปเลย เพราะว่าถ้าส้มจี๊ดเขาติดลูกเนี่ยมันก็ยังมีแทนมะนาวได้นะ พวกยำอร่อยจะตาย มันปูก็โตอีกแล้ว เนี่ยขนาดตัดจนกุดเอากิ่งไปปักชำเขาตัดกิ่งปักชำติดนะ มันปูเนี่ย สารต้านมะเร็งสูงดี น่าปลูก ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย ตัดกิ่งมาทิ่ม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 ในกิ่งแบบนี้เนี่ยกิ่งแบบเนี้ย เนี่ย ริดใบออก เนี่ยริดใบออก เอาข้อลงนะ เอาตัดตรงเนี้ยแล้วก็จิ้มเลย ตัดไปหลายๆกิ่งหน่อยเพราะเราไม่มีโอกาสรู้ว่า กิ่งไหนมีความสมบูรณ์ บางทีเห็นแล้วเห็นป่ะดูกิ่งทุกกิ่งดูมีความสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ดีนะ สมบูรณ์ดีนะพอไปตัดกิ่งตัดทิ่มลงดินปรากฏว่าติดอยู่กิ่งนึงมั่ง รอดสองกิ่งมั่งอะไรเงี้ย เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่เราก็มีประสบการณ์ในการปลูกผัก อันนี้หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวด ตัดแต่งสกุดเลย เราอัดไว้เดี๋ยวเราค่อยปล่อย อันนั้น หม่อนพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา หม่อนเชียงใหม่ ปลูกอะไรต่ออะไรปลูกที่มันกินได้ส่วนมากของเราอ่ะ แล้วก็ปลูกอะไรที่มันใช้ประโยชน์ในสวนผักเราได้อย่างเช่นนานเฉาเหวยเนี่ย พวกเนี้ยเอาไปใส่ต้นไม้ กระถางไหนก็แล้วแต่ที่มีแมลงหวี่ขาวอ่ะ เนี่ยพอเขาย่อยสลายไปนะ แมลงหวี่ขาวหายหมดเนี่ยใส่ตรงนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้ก็ส้มจี๊ด ใส่ไป เนี่ยใส่แบบเนี้ยให้เขาย่อยสลายเนี่ย พวกสะดงสะเดาเอามาใส่ให้หมด ใส่แบบเนี้ยให้เขาย่อยสลายไปเอง นะจ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ในกระถางที่มี พริกก็ได้สมมติพริกมี แมงหวี่ขาวอ่ะ ก็คงมะเขือได้หมด ตำลงตำลึงใส่เข้าไป อะไรที่ทำปุ๋ยได้ก็เนี่ยเด็ดเด็ดมาแล้วก็หมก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 ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยหมกหมกแบบนี้แหละ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป อึบ ช้อนบ้านเรานี่จะหมดอยู่แล้ว แม่ถามหาว่าช้อนไปไหนหมด เอามาใช้ในสวนหมด อุ้ยตาย มรุม มรุมตัดไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ตัดแต่งไป เขาก็แตกเอายอดไปเนี่ยยอดเขาเนี่ยไปรูดๆเอาใบเนี่ยไปเจียวไข่นะ กินแล้วระบายดีดีใครที่ท้องผูกลองนะ รูดเอาไปเยอะๆหน่อยแล้วก็ใส่ไข่เจียวนะตีตีตีไป2 ฟองนะ กินกับข้าว วันนั้นก็ไม่ต้องไปไหนหรอกยิ่งคนธาตุอ่อนๆไม่ต้องไปไหนนะ เข้าห้องน้ำทั้งวันน่ะจริงๆ สำหรับคนธาตุอ่อน เอาไปต้มจืดก็ดีต้มใส่หมูสับอ่ะ นี่ก็ตัดไปละ ตัดไปหมกหมก ผักชีช้างผักชีลาวโกดจุฬาแล้วแต่ใครจะเรียก นี่ตัดปักชำก็ง่ายง่ายตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มก็ติดแล้ว อันนี้ เอาไปโรยๆไว้เรียบร้อย มะเขือเปราะที่เน่าๆ แกะไปโรยไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้น จริงๆนะ คือ เมล็ดพันธุ์ไหนสมบูรณ์หรือก็ขึ้นมาเองเขางอกมาเองอ่ะ ให้ดูนี่ ไม่รู้จะได้กินดีหรือเปล่า รอรู้มันจะได้กินคะน้าไดโนเคลหรือเปล่า นะจ๊ะ เอ้า ใครมาทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำไมหลุดมาได้ไงเนี่ย ไอ้ของคุณหน่อยบ้านไร่เนี่ยบ้านไร่วงพยอมเนี่ย ใครมาซน นะ หลุดมาอย่างนี้ได้ยังไงใครมาเล่นเนี่ยดูสิเนี่ย ต้องมีตัวไหนเนี่ย ลูกๆเราเนี่ยแหละต้องมาเล่นแน่ๆเลย สาบเสือไม่ใช่เนียมหูเสือ นี่หอม กลิ่นดีด้วยนะ มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบอ่ะ บางคนบอกกลิ่นเหม็น อ่ะวนมาเนี่ยไหนคนดูหน่อยดิ วันนั้นเราทำ น้ำหมักปลีกล้วย น้ำหมักปลีกล้วย ที่ช่อง ต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants เดี๋ยวหมักไว้สักเดือน <laughs> ขี้เกียจหั่นเอามาลง มาทั้งหัว เนี่ยเอาไปรดราดโอ้ยคั่วเหนียวดี สรรพคุณเขาคล้ายๆพวกไอ้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ น้ำหมักสารพัดน้ำหมักเยอะแยะแต่แป๊บลม ผักปลัง เก็บไปถอนกินเรียบร้อยแตกมาใหม่จิ้มจิ้ม ช่องนี้ไม่มีอะไรมาก พยายามลงคลิป โอ้ย นี่มะนาวแป้นดอกพิเศษ ผักเป็ดญี่ปุ่น ไอเนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆปลูกกันเถอะ บำรุงสายตาดีนะผักเป็ดญี่ปุ่น ตัดกิ่งปักชำทิ่มๆก็ติด งามดี นะ โอ้ยงามดีจริงๆเลยไม่ยอมตัดกิ่งปักชำ ตัดไปเถอะหลายๆกิ่งทิ่มๆเข้าไป ติดไม่ติดไม่เป็นไร อย่างที่บอกเราไม่รู้หรอกว่ากิ่งไหนสมบูรณ์ คือเห็นมันสมบูรณ์สมบูรณ์นะแต่ปักแล้วบางทีมันไม่ติดไง ก็ตัดมาหลายๆกิ่ง ไปละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ